สวัสดีครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีมาปังปวนกุ๊บกุ๊บเคลียครับ คลิปนี้พามาดู Camry 2.5G ปี 2019 อีกหนึ่งคันครับ รถสภาพสวยๆเลยนะรถปี 2019 เลขไมล์ 58,000 โลเท่านั้นเองครับ Camry 2.5G ปี 2019 รถผู้บริหารรถประจำตำแหน่ง รถเลขไมล์น้อยสภาพดีครับสภาพสวยๆเลย ยางปี 2024 ครับยางใหม่ รถใช้งานไม่เยอะครับสัปดาห์ที่ 1 ปี 2024 นะครับยางใหม่เบาะภายในเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ประตูทั้ง4บานนะไม่มีรอยกระเทาะรอยเบียดนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆไม่มีตำหนิไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะ ชายบันไดล่างก็จะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ สครับเพจยังไม่ได้แกะฟิล์มกันรอยออกนะครับนะ สครับเพจชายบันไดนะเลขไมล์แท้ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเอง นะครับคันนี้ 58,444 โลครับ Camry 2.5G สีขาว ครับเผื่อถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะ แผงประตูนะ สวยๆเอามาให้ดูให้ชมกันเป็นตัวอย่างประกอบการตัดสินใจเผื่อมีใครหาอยู่สำหรับ Camry ครับรถเก๋งใหญ่ครับ ล้อแม็กนะ มีรอยครูดเล็กๆน้อยๆนะตามการใช้งาน ก็บ้านเราก็ฟุตบาทอาจจะค่อนข้างสูงนะครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับนะ เสียงเครื่องยนต์เรียบๆเดินเรียบนิ่งๆนะครับ ไม่มีไอน้ำมันระเหยนะครับนะ เข้าศูนย์เข้าสวิตเข้า maintenance ทุกๆหมื่นกิโลอยู่แล้วครับ คานหน้าเดิมครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมคานหน้าเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดเช็คให้แล้วนะครับ ดูให้แล้วเช็คให้แล้วนะ ฝากระโปรงเดิมๆครับไม่มีแกะเลยนะ น็อตเด็ดไม่มีขยับ ซิลิโคนซีลยาขอบนะ ไม่มีโป๊ไม่มีแตกนะ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงหน้านะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดเดิมๆครับเดิมสนิทนะ819ใบเทานะปี 2019 เลขไมล์ 58,000 โล เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจหาอยู่นะเอาไปใช้งาน Camry 2.5G สีขาวมุกครับนะ นี่เอามาให้ดูให้ชมประกอบการตัดสินใจดูเป็นตัวอย่าง ดูเป็นข้อมูลไว้นะสำหรับท่านที่หาเอาไปใช้นะ ก็ฝากไว้ประกอบการพิจารณาครับนี่สภาพสวยๆ ขอบประตูนะครับเงาเงาเนียนๆ สีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานนะครับสีขาวมุกนะ ตรงสเกิร์ตข้างนะครับ มีรอยครูดเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวไปเคลมให้นะครับ รถทุกคันเรามีใบเคลมประกันให้ ก่อนจะส่งมอบเดี๋ยวเราไปเคลมหลังจากที่ลูกค้า booking ลูกค้ารับรถไปแล้วนะเราจะส่งไปเคลมไปเก็บรอยให้ก่อน แผงแดชบอร์ดแผงคอนโซลลายไม้นะครับ มีผ้าม่านติดมาด้วยนะ เอาลงได้นะผ้าม่านพวกนี้นะครับ ม่านกันแสงนะครับ เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีย้วยนะ ยางอะไหล่ ดูด้านท้ายกันบ้างครับนะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่มีถอดไม่มีแกะ ซีลเซินอยู่ครบนะ ไม่มีซ่อมไม่มีโป๊ไม่มีเบียดมา ดูน็อตนะ ไม่มีรอยถอดรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะ น็อต อยู่สภาพสมบูรณ์ 100% ยางอะไหล่ สียังไม่จางเลยนะครับ สีเส้นยางอะไหล่นะ เนี่ย ขนเขินยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับสี ฝาท้ายเดิมครับ แก้มเดิมซ้ายเดิมขวาเดิม ไฟท้ายเดิมไฟหน้าเดิมนะ นี่เอามาให้ดูประกอบการตัดสินใจดูไว้เป็นตัวเลือกประกอบการพิจารณา สำหรับรถยนต์นั่งรถมือสองรถเลขไมล์น้อยสภาพดีคันนี้เลขไมล์50,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ก็เอาให้ดูคร่าวๆครับนะเดี๋ยวดูรอบๆคันอีกสักทีหนึ่ง ครับ ดูไว้ประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะ รถสวยๆเลยครับ Camry 2.5G สีขาวมุกนะ ปี 2019 นะ รถสภาพเดิมๆนะ ก็ประมาณนี้เลยครับนะ เผื่อถ้าใครหาอยู่ก็ มาดูมาทดลองขับรถดูก่อนได้ครับรถมีไม่กี่คันนะ รถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานครับมาเร็วไปเร็วนะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็รีบมาดูรีบมาทดลองขับรีบมา ตัดสินใจครับนะนี่ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง Camry 2.5G สีขาวมุกสภาพสวยๆก็ฝากไว้ด้วยครับนะคลิปนี้คันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับนะ ขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ก่อนรถมือสองรถหมดสัญญาเช่ารถเลขไมล์น้อยสภาพดีรถผู้บริหาร มากมายหลายรุ่นหลายคันนะก็ถ้าสนใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับไปแล้วครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ